มันมีรายละเอียดที่เกี่ยวกับงานวันนี้นี่นา เธอลืมได้ยังไงกันเนี่ยมีรายละเอียดเกี่ยวกับสถานที่การตกแต่ง และเวลาด้วยนอกจากนี้ยังมีรายชื่อศิลปินเด็กคนนี้นี่เป็นอะไรเนี่ย มีการแสดงด้วยนะ ดูเหมือนเป็นงานใหญ่เลยนี่นานี่ใครกัน คุณยังแสดงอยู่แปลว่าคุณไม่เป็นไร หลังจากอุบัติเหตุฉันก็ไม่ได้ยินข่าวของคุณอีกแต่ขอบคุณพระเจ้าที่คุณไม่เป็นไรสงสัยว่าเขาจะเลือกเพลงไหนมาแสดงกันนะเนี่ย ไม่ฉันต้องหยุดตัวเองฉันคือคนที่ไม่อยากอยู่กับเขาเองนี่นะ ฉันจะไม่กลับไปลูกแล้วฉัน เราจะไม่มีวันกลับมาที่เมืองนี้หรือว่าบ้านหลังนี้อีก เขาเองก็ตัดสินใจที่จะไม่อยู่กับฉัน เราแยกจากกันด้วยความเต็มใจ ฉันจะคืนคำได้ยังไงกันล่ะ ฉันต้องอยู่ให้ห่างจากเขา เพราะทุกครั้งที่เราเจอกันสิ่งเลวร้ายก็จะเกิดขึ้น ไม่ เราควรอยู่ห่างกัน ฉันจะมองคุณจากไกลๆได้ยินเสียงคุณจากที่ไกลๆ ฉันจะไม่เข้าใกล้คุณอีก
นี่ปราเกีย
คู่แท้พรหมลิขิต หก ทุกวัน เวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง